What's next hand color? Black. <laughs> You come trainee as the hunter in the sea. Survivor. This Cosmos. โปรแกรม Cosmos โปรแกรม Survivor ไม่ได้แลกกันคนละหมัดแต่คนอื่นแลกเหรอว้ายดาด้า thank you ค่ะ ปวดคอแล้วอะเก่งอะ เฮ้ยเออฉันไม่เอาพูแวนมาใส่ดีกว่ามันอยู่ไหนล่ะไม่รู้อ่ะ พี่ฟ้า พี่ฟ้าจำหมวกอุนจิได้ไหม หมวกสีน้ำตาลอะ นึกออกปะ
สีน้ำตาล
หมวกสีน้ำตาลที่เป็นรูปอุนจิอะ รูปอย่างเงี้ย นึกออกปะ ใส่
ไม่ต้องเต้นเนี่ย
เอาให้มาหน่อยได้ไหม
เป็นลูกอุจิ
ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ I used to dye my hair blue but it's not all at work. อ่า จริง คือทอปัดไม่ได้อยู่บ้าน <laughs> No, it's not red hair. เออ อีกค่ะเนาะ แต่ว่า สว่างกว่า อันนั้นที่จริงอะทำแดง แต่ครั้งเนี้ยทำสีนี้เลย แอบคนละเฉดนิดนิด Do you become a trainee? I want to try audition at the program ค่ะ มือหนูไปโดนอะไรมาไม่รู้ แต่มันไม่เห็นในนี้ เจอไหม เย้ ใช่ นี่มันก็เห็นเหมือนเดิมอะสิคะ จบ End. It's not work. นี่แหละ now is can. ที่เอางี้ก่อนเห็นหมดแล้ว ไม่เป็นไรเรารู้กันแค่47คนนี้นะคะ You know only 47 people. Okay. สวัสดีค่ะพี่โอม ไม่เป็นไร เหลือ45คนแหละ Did you have to be able to dance and sing if you Yes, I can have be able to dance and sing before. Yes, just only act. จริงหันหัวเลยแต่ยังหันหลังนะมันไม่ครอบคลุม เอาฉันปวดคอมากเลยเธอ Special cap เหรอ Yeah. น้องเกสสวัสดีครับ You already saw it, I know, but เผื่อใน for new people. เฮ้ย จะเป็นแล้วนวดแล้วเหรอ สู้ๆนะ ขอให้ผ่อนคลาย อยากไปเหมือนกัน ตอนนี้ปวดคอมากเลย <laughs> อยู่ดีก็มีประโยชน์จริง อีจะแฮะ สอะไรชอบทำให้ฉันนอนใจ ไป นี้ฉันทำ ไปมากมาย Love you ไง I like you I like you นี่ไง โอ้ โต You can สวัสดีครับคิม อีกเตอร์ดาดาดุปีน ธนดาฉัน เพิ่งเสร็จการหนึ่งพันดีเลยอ้าวโอ้วันนี้เลิกเร็วจังค่ะ หนูไม่ได้แซวฮิกเตอร์อย่ามาผสมโรง <laughs> ฮิกเตอร์อย่ามาผสมโรงอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกันได้ไหม เดี๋ยวแม่ลูกเขาไม่พูดผิดใจกันทำไง ครอบครัวมีอยู่แค่นี้ เดี๋ยวหนูเป็นครอบครัวแตกแยกนะแม่ไม่รักนะ <laughs> รอรถเป็นเพื่อนหน่อย <laughs> กลับบ้านเหรอ ไม่รักเป็นจะไปรักใคร <laughs> อุ้ยแบตจะหมด ใช่ไหมคะคนนี้ใช่ หรือแกจะให้ดาด้าเป็นพ่อแล้วแกเป็นแม่ <laughs> มันจะผิดผีนะ รถมาแล้วกลับดีๆนะเดินทางปลอดภัยครับ I want to but I don't have work in Indonesia. ไม่ใช่เดี๋ยวหาแม่ให้เราก่อนนะ <laughs> เออ เรามีกันสองคนพ่อลูก เธอเป็นน้องสาวเหรอ วันนี้ไม่มีเรียนค่ะ เกือบนอกวงแม่ผิดแล้วนะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่จีน Oh, I want to Bali but I don't have a holiday now.
สวัสดีจ้ะพี่ สวัสดีจ้ะน้อง I can't lie, but I can't show now. When you have, I don't know when I have a holiday. เออพรุ่งนี้ต้องกดบัตรแล้ว โอเค เครียดอ่ะแกเครียดปะ <laughs> แกเครียดปะฉันเครียดมากเลยเนี่ย อิจฉา รู้ว่าฉันเคยรักเธอเลย เธอจ้างร้านไหมหรือเธอกดเอง ฉันกรอกฟอร์มไม่เคยทันเลยอะกรอกฟอร์มร้านอะ จริงเขาไม่เครียดหรอกแฟนเขาสวย เขามองหน้าแฟนเขาก็มีความสุขแล้วเราเนี่ยสิหันไปไม่มีใครเลย <laughs> Why not take vacation? Yes, I be so busy now schedule. Okay, I will take a rest. ไปไปค่ะ ฝากตอบพี่ปิ่นด้วยค่ะ ไปไหนอะ อ๋อกรุงทอง จริงต้องทำบุญเดี๋ยวว่าจะไปทำบุญแหละแต่ไปหลังกดบัตรจะช่วยปะ จริงหันไปไม่เจอใครเจอแต่พ่อน่ะ มีแต่ดาด้าเนี่ย เนี่ยมีแฟนๆอยู่50คนที่เราจะหันไปเจอ เจอต้องเยอะแยะฉันไม่ได้เจอแฟนมีคนเดียวอย่างขิมไง ขิมหันไปเจอแต่แฟนนี่เจอแฟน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 เลยนะหลายแฟนเลยดูสิต้อง52คน แต่ฉันอยากไปดูพี่พีด้วยไง แต่แฟนเธอสวยจริง ฉันเจอแฟนเธอทีไรฉันแบบ สวยอะ <laughs> ฉันแบบ สวยอะเหี้ย กด The Concert ครับ อาตินจะช่วยพี่กดเหรอ เอา A2 นะมาติน ถ้ามาตินกดได้ให้กิกสเตอร์จ่ายให้ก่อนนะ <laughs> กิกสเตอร์เขาเป็น rich girl แกแบ่งกัน2วันสิ4คนวันที่8อีก3คนวันที่9ไง กด10 โมงค่ะพรุ่งนี้ ถ้าไม่ได้ บัตร หมื่นก็เอา VIP ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้หมื่นไม่ได้ VIP ไม่เอา <laughs> ไม่ต้องกดบัตรอื่นมานะ ไม่ไป ไปแต่ว่าจะต้องไปบัตรนั้นเท่านั้น ไม่งั้นมันไม่มีประโยชน์อะไร ก็มีแหละ ได้เจอหน้าพี่พีก็พอใจแล้ว แต่ว่าก็อยากได้บัตรหมื่น <laughs> ย้อนแย้งปะ เดี๋ยวช่วยกดพรุ่งนี้ตื่นเช้าแล้วสู้ๆนะคะทุกคน สู้ๆนะคะทุกคน เธอจะไปบัตรไหนเจ้าขีมบัตรเดียวกันกับฉันใช่ไหม แฟนเธอจะไปบัตรไหน แฟนเธอชื่ออะไรนะ เดี๋ยวช่วยค่ะ น่ารักที่สุด เปิดเพลงบิวเป็นหนึ่ง มีสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ จริงเช้าวันเสาร์ของทุกคน Oops, oopsie daisy. Oops, oopsie daisy. เราต้องทำงานเป็นทีมหนูเรากดสี่คนเราไปกดวันที่ 8อีกสี่คนไปกดวันที่ 9เครียด คืออยากตื่นไปใช้เน็ต นี่ไงตึกสามร้านข้างๆอะที่เป็นร้าน AIS อะ มันวะ ข้างๆไอ้เนี่ยฮันเตอร์วิลเลจอะ เจะขิมไปแล้วเหรอ แบบนี้เสิร์ฟ อุ๊ยจริงเหรอ เฮ้ยฉันเพิ่งรู้ ทำไมล่ะ <laughs> ค่ะพี่บางไม่เห็นทันเวพีเหรอ จบ โอ้ยแต่แกง่วงเหรอ เดี๋ยวซื้อนี่ไปให้ อะไรนะ แกจะกินอะไร น้ำมะนาวไหมจะได้ตื่น <laughs> กาแฟไม่พอหรอก น้ำมะนาวปั่น <laughs> เชื่อฉัน